สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาสอน Unit three Our Food เรื่องหมวดหมู่อาหารนะครับ หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์อาหารคำศัพท์ผลไม้คำศัพท์ผักต่างๆไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะต้องนำเขาเนี่ยมาจัดหมวดหมู่ให้ถูกต้องว่าเขาอยู่ในหมวดหมู่อะไรนะครับ มาดูกันนะครับ นักเรียนดูอาหารอยู่บนโต๊ะสิครับ ทั้งหมดเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยมีอาหารอยู่หลากหลายประเภทเลยใช่ไหมครับ มีทั้งผัก ทั้งผลไม้ ทั้งอาหาร แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ มาดูกันครับ เขาพูดกับเราว่ายังไงอลองฝึกอ่านดูนะครับ I have a lot of food. Let's put them in groups. เขาบอกว่า I have ฉันมี a lot of food อาหารอยู่มากมายเลยนะครับ Let's put them in groups. Let's เนี่ยเป็นการชักชวนนะครับว่า put them in groups ก็คือนำเขาเนี่ยไปจัดกลุ่มนะครับ มาจัดกลุ่มเขากันเถอะอ่าก่อนอื่นที่เราจะจัดกลุ่มเขาได้เนี่ยเราก็จะต้องมารู้ก่อนว่า แต่ละตัวแต่ละอย่างเนี่ยเขาชื่อว่าอย่างไรนะครับ เป็นการทบทวนคำศัพท์ไปด้วยนะครับ มาดูอันแรกนะครับนักเรียน อ่านว่าอย่างไรเอ่ยครับ soft drink soft drink ไหนครับ อันไหนคือ soft drink ครูกำหนดให้อันนี้เป็น number one นะครับ number one อ้าวมาดูซิ number one เราจะใส่ตรงไหนครับ soft drink นักเรียนลองชี้ดูสิครับ นี่ถูกต้องไหม นี่คือ soft drink นะครับ number one นะ ต่อมา water water นะครับ water กำหนดเป็น number two มาดูกันสิครับ number two จะอยู่ตรงไหนนั่นอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ต่อไปนะครับ milk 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 ซึ่งแปลว่านมนะครับ เป็น number three number three อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะครับ number three milk ต่อไปนะครับ orange juice orange juice เป็น number four number four อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะครับ orange juice ลำดับต่อไป a tomato a tomato เอ๊ะ tomato นี้เป็นเป็นอะไรนะจำได้ไหมครับ อ่า ถูกต้องครับ tomato ก็คือมะเขือเทศนะครับกำหนดให้เป็น number five ใส่ number five ลงไปตรง ติ้ง ตรงนี้นะครับ number five tomato ต่อมา a pumpkin a pumpkin pumpkin ก็คือฟักทองนั่นเองนะครับกำหนดเป็น number six และก็อยู่ข้างๆกันนี้นะครับ number number six pumpkin ต่อไป a cabbage a cabbage เป็น number seven a cabbage ก็คือกะหล่ำนะครับนักเรียน ใส่ number seven ลงไปตรงนี้ ต่อไป a cucumber a cucumber นะครับ cucumber ก็คือแตงกวาเป็น number eight นะครับ นี่ number eight อยู่ตรงนี้นะครับ มาด้านบนเลย อ่านว่าอะไร ทบทวนสิครับ sushi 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 กำหนดเป็น number nine นี่ number nine sushi อยู่ตรงนี้ sushi นะครับ ต่อไป fried chicken fried chicken กำหนดเป็น number ten นี่นะครับ number ten และ noodles noodles ก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะครับ อาหารที่เป็นเส้นนะครับ เป็น number eleven นี่นะครับ ต่อไป pizza pizza ก็คือพิซซ่านะครับ เป็น number twelve นี่นะครับ พิซซ่าจำได้ไหม และข้อต่อมานะครับ an apple an apple ฝึกสะกดไปด้วย ฝึกออกเสียงไปด้วยนะครับ an apple an apple ก็คือ ไหนเอ่ย number thirteen นี่นะครับ an apple is red ต่อมานะครับ an orange an orange ทำไมเป็น an เพราะว่าคำคำเนี้ย orange กับ apple เนี่ย ขึ้นต้นด้วยสระนะครับ นี่คือตัว A A เป็นสระในภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัว O เป็นสระในภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยจะต้องใช้ an จะใช้ a เหมือนเพื่อนไม่ได้นะครับ An orange เป็น number fourteen นี่นะครับ fourteen orange เป็นหน้าตาแบบนี้ ต่อมา a mango a mango หัวกูบังไหม a mango นะครับ เป็น number fifteen ไหนครับ fifteen a mango อยู่ตรงไหนใส่ fifteen ลงไปปุ๊บ นี่ fifteen a mango ต่อมา a papaya a papaya แปลว่ามะละกอ เมื่อกี้ mango แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามะม่วงนะครับ ต่อมา papaya แปลว่ามะละกอ เป็น number sixteen นะครับนี่ใส่ลงไป นักเรียนยังไม่ต้องใส่หมายเลขลงไปในหนังสือนะครับ ดูก่อน ดูคำศัพท์ก่อนนะครับ อันนี้ teacher ใส่หมายเลขเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับว่า แต่ละคำศัพท์เนี่ยจะคู่กับหมายเลขไหนนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายของนักเรียนนะครับ ทีนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่า teacher เนี่ยจัดเป็นหมวดหมู่ไว้แล้วนี่กลุ่มนี้สีเดียวกัน กลุ่มนี้ก็สีเดียวกัน อีกฝั่งหนึ่งก็สีเดียวกัน มีทั้งหมดกี่สีครับ สี่สีนั่นเองนะครับ สี่สีนี้เนี่ยเขาก็แอบจัดจับกลุ่มของเขาไว้แล้วอ่าเขาเป็นพวกเดียวกัน มาดูสิครับว่าแต่ละสีเนี่ยเขามีชื่อชนิดว่าอย่างไรบ้างนะครับ ข้อตรงนี้นะครับ ตรงสีฟ้านี้นะ มี soft drink ก็คือเครื่องดื่ม น้ำอัดลมนะครับ water ก็คือน้ำเปล่านะครับ milk นม orange juice ก็คือน้ำส้มนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นน้ำหมดเลยใช่ไหมนักเรียน ฉะนั้นแล้วเขาควรจะมีชื่อเรียกของเขาว่าอย่างไร นี่มาแล้วนะครับ เราจะเรียกเขาว่า drink drink ก็คือเครื่องดื่มนั่นเองนะครับ ถ้าเราพูดถึงเครื่องดื่มก็จะหมายถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นเองนะครับ ต่อมาดูตรงนี้ต่อมี a tomato a pumpkin a cabbage a cucumber นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นอะไรครับ เวลานักเรียนเห็นในจานอาหารของเรา นักเรียนเรียกเขาว่าอะไรครับ เรียกเขาว่า นี่นะครับ vegetables vegetables นะครับ ไม่อ่านว่า vegetable นะครับ ต้องออกเสียงว่า vegetables นะครับ แปลว่าผักนะครับ vegetables ทั้งหมดนี้เนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่ของผักนะครับ ที่เราเรียกกันนะครับ vegetables ต่อมาดูตรงนี้เลย ด้านบนเลย สีชมพูนี่นะครับ มี sushi fried chicken noodles pizza นะครับ ทั้งหมดนี้เราเรียกเขาว่า food food ออกเสียงตาม teacher นะครับ food มีตัว D ออกมานิดนึง ตรงสุดท้าย food มี d d นิดนึงนะครับ f u d food food นะครับ แปลว่าอาหารนั่นเองนะครับ food แปลว่าอาหารสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นอาหารของพวกเรานะครับ และข้างล่างนะครับมี an apple, an orange, a mango, a papaya นะครับ เอ๊ะเขาคืออะไรเอ่ย คืออะไรครับ ก็คือผลไม้นะครับ fruits fruits นะครับ fruits ออกเสียงตามด้วยนะครับ fruits แปลว่าผลไม้ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือมีกี่ชนิดเอ่ย มี drink, vegetables, food, fruits มีทั้งหมด สี่ ชนิดนะครับ ทีนี้อาจจะสังเกตเห็นว่าแต่ละตัวทำไมเขาไม่เติม s อ่าทำไม drink ไม่เติม s ทำไม vegetables เติม s ทำไม food ไม่เติม s แล้วทำไม fruits ถึงเติม s นะครับ นักเรียนต้องดูตรงคำนามที่นับได้กับคำนามที่นับไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องดื่มนะครับ บอกว่าน้ำเฉยๆเนี่ย เราก็ไม่สามารถนับได้ อย่างสมมุติว่าเราเอามือไปจับน้ำขึ้นมาน้ำก็ไหลลงถูกไหม ก็นับไม่ได้ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราจะนับได้เนี่ย เราจะต้องบอกว่าน้ำหนึ่งขวด อ่า ต้องเขียนว่าน้ำหนึ่งขวด หรือนมหนึ่งกล่อง แต่ถ้าบอกว่านมเฉยๆ milk, water, soft drink, orange juice แบบนี้นับไม่ได้ ก็คือเป็นน้ำอยู่นะครับ ก็เลยเราก็เลยไม่สามารถเติม s ได้เพราะว่าเรานับไม่ได้นะครับ ก็เลยเพราะว่า s เนี่ยแปลว่ามีจำนวนมากใช่ไหม แต่ถ้าเรานับไม่ได้ก็ไม่สามารถระบุจำนวนได้นะครับ ส่วน vegetables เนี่ยสามารถนับได้ อ่า ดูเนี่ยผักเป็นชิ้น เป็น เป็นลูก มะละกอหนึ่งผล มะม่วงหนึ่งผล ฟักทองหนึ่งผล แตงกวาหนึ่งผล เห็นไหมครับ เราสามารถนับได้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขามีหลายอย่าง มีทั้งหมด สี่ อย่างเนี่ย ก็ vegetables เนี่ยก็ต้องเติม s นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็เลยต้องมี a tomato เข้ามา เพราะว่าสามารถนับได้เป็น หนึ่ง เราใช้ a นะครับ a tomato ก็คือมะเขือเทศหนึ่งผลนะครับ a pumpkin ก็คือฟักทองหนึ่งผลนะครับ ทีนี้ food อาหารก็เหมือนกัน ไม่สามารถนับได้ ถ้าเราไม่เอามาใส่จาน หรือใส่ภาชนะนะครับ เป็นเปล่าๆแบบนี้ก็ยังนับไม่ได้นะครับ ส่วน fruits ผลไม้ก็นับได้นะครับ เป็นผลนะครับ Apple หนึ่งผล orange หนึ่งผลนะ นี่ก็คือวิธีการสังเกตนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยในหนังสือนะครับ หนังสือเนี่ยจะอยู่ในหน้า ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ หน้า ยี่สิบสี่ นะครับ นักเรียนสามารถเปิดดูได้เลยในหนังสือนะครับ ถ้าไม่มีก็ดูดูในจอกับครูนี่แหละครับ ทีนี้เขาก็ให้เราเนี่ยเอามาแยกหมวดหมู่จากภาพเมื่อกี้นี้นี้เนี่ยนะครับ เราก็เอามาแยกว่า fruits เนี่ยมีอะไรบ้าง drink มีอะไรบ้าง vegetables มีอะไรบ้าง แล้วก็ food มีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนก็เอามาลงเลยจากภาพเมื่อกี้นี้นะครับมาดูครูทำเป็นจอเล็กๆทั้งสองอันให้นะครับ เพื่อความสะดวกในการมองเห็นนะ ก็ fruits เนี่ย fruits แปลว่าผลไม้ ก็เอาข้อความตรงนี้มาเลยนะครับ ผลไม้ที่เราแยกกันเมื่อกี้นี้ก็มีอยู่ สี่ อย่างนะครับ ก็เอามาเติมได้เลย an apple an orange a mango a papaya นะครับ ก็ครบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย รวดเร็วไหมครับ ต่อมา drink เครื่องดื่มนะครับ ก็จะมี soft drink นี่เอาลงมาเลยนะครับ water milk orange juice นะครับ ครบเรียบร้อย ต่อมาเป็น food อาหารนะครับ ก็เป็น fried chicken ไก่ทอด noodles คืออะไรครับ noodles ก๋วยเตี๋ยวนะครับ พิซซ่า แล้วก็ซูชิ เรียบร้อยนะครับ ต่อมา vegetables สุดท้ายเลยก็จะเป็น a tomato a pumpkin a cabbage a cucumber นะครับ เรียบร้อย นักเรียนสามารถเอาลงมาตอบได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราแยกหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ทีนี้ที่สำคัญที่สุดการเรียนภาษาอังกฤษนักเรียนจะต้องรู้คำศัพท์ ถึงแม้ว่าในหนังสือจะไม่มีนักเรียนก็สามารถเปิดดูใน dictionary ได้นะครับ หรือว่าเปิดดูใน Google Google ดูใน Google ก็ได้นะครับ แปลภาษาอะไรก็ได้เลยที่นักเรียนสามารถแปลภาษาได้นะครับ ไม่ต้องรอครูอย่างเดียวนะครับ เราสามารถหาความรู้นอกห้องเรียนได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม ก็พิมพ์ข้อความเข้ามาถามครูได้เลยครับตรงนี้มันอาจจะเล็กเกินไปนะครับ เดี๋ยวครูจะขยายออกมาให้ตรงนี้นะครับ ขยายออกมาแล้วจะได้ดูชัดๆ มาอย่างเอ่ยตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนทำไม่ทันก็สามารถกด stop ไปได้นะครับ กด stop ไว้ขอครูบังนิดนึง กด stop ไว้ก็เขียนตามได้เลยนะครับ ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยครูจะพาไปทำแบบฝึกหัดครับ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบเก้า นะครับ Open your workbook on page twenty-nine ครับ เปิดหรือยังก็จะเป็นรูปวงกลมแบบนี้ มีงู มีงูด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำงูด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาเลย เปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ถ้านักเรียนที่ไม่มีแบบฝึกหัด ไม่มีหนังสือ ก็ดูไปพร้อมกันในจอนี้ แล้วก็เขียนใส่กระดาษไว้นะครับ แล้วถ้านักเรียนได้รับแบบฝึกหัดแล้ว หรือว่ามาเอาแบบฝึกหัดที่โรงเรียนแล้ว นักเรียนก็เขียนลงไปในแบบฝึกหัดที่เรียบร้อยนะครับ อ่า มาดูแบบฝึกหัดเขาบอกว่า read the names of the food, drink, fruits and vegetables in the box and write each of them in the correct column. Correct column. ให้เขียนชื่ออาหาร เครื่องดื่ม ผลไม้ แล้วก็ผักนะครับ ใน ในกล่องเนี่ย ใน box เนี่ย แล้วก็เขียนแต่ละชนิดของเขาเนี่ยลงไปนะครับ ลงไปในแต่ละชนิดของเขานะครับ นักเรียนดูอันแรกนะครับ เอ่อ จะเป็นคำว่า soft drink นะครับ soft drink เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ soft drink ก็คือ soft drink เนี่ยเป็นน้ำอัดลมใช่ไหม เป็นเครื่องดื่ม ก็เราก็เอาลงมาใส่ตรงเครื่องดื่มเลย นี่ soft drink ใส่เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ขีดค่าทิ้งไว้ ขีดค่าทิ้งปุ๊บ เรียบร้อย เราจะได้ไม่งงว่าคำไหนเรายังไม่ได้ใส่นะครับ ต่อมาคำต่อมาด้านข้างกันเลย คำว่า cucumber แล้วก็ลงมาเติมใน vegetables อยู่ในผักนะครับ แล้วอย่าลืมขีดค่าทิ้งออกไป จะได้ไม่งง คำต่อมาอยู่ข้าง cucumber ก็คือ rice แปลว่าข้าวนะครับ ข้าวนี้เป็นอาหารเป็น food ต่อมา papaya papaya เป็นอะไรครับ ลองคิดดูซิ ตอบถูกไหม นี่ papaya เป็น fruits นะครับ เอาเติมลงไปใน fruits ต่อไป water water เป็นอะไรครับ เป็น drink เป็นเครื่องดื่มนะครับ แล้วต่อไปก็เป็น noodles noodle เป็น food ต่อไปเป็น pumpkin pumpkin เป็นอะไรเอ่ย เป็น vegetables นะครับ pumpkin เป็น vegetable เป็นผักนะครับ ต่อมา mango เป็น fruits นะครับ ต่อมา tomato tomato เป็นอะไรเอ่ย เป็น fruit หรือเป็น vegetable ครับ อ่า เติมลงไปใน vegetable นะครับ ต่อมา durian durian ก็คือทุเรียนนะครับ ทุเรียนเป็นอะไร เป็น fruits นะครับ แล้วต่อมาก็ orange juice เป็น drink อลองฝึกทำดูสิครับ ทำได้ไหม ต่อมา pizza pizza เป็นอะไรครับ เป็น food นะครับ แล้วก็ milk นม นมก็เป็น drink fried fish ปลาทอดเป็นอะไรครับ เป็น food อาหารนะครับ ต่อมา cabbage cabbage ก็คือกะหล่ำนะครับ เป็น vegetables ส่วนสุดท้ายเลย mangosteen เป็นอะไรครับ เป็น fruits นะครับ mangosteen ก็คือมังคุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้านักเรียนที่จดไม่ทันนะครับ สามารถกด stop ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะ เป็น find and circle the words นะครับ หาคำศัพท์แล้วก็วงกลมคำศัพท์ให้ถูกต้องนะครับ มาดูกัน ให้นักเรียนเนี่ยดูที่ตัวงู เริ่มจากหัวงูก่อน นักเรียนเจอคำว่าอะไร ดูคำแรกนะครับ durian เจอไหม durian ลองวงกลมดูสิครับ durian ถึงตรงไหน นี่ครับถึงตัว N คำที่สอง มีตัวอะไรบ้าง tomato นะครับ ก็คือมะเขือเทศนะครับ ส่วนคำที่สาม cucumber cucumber ก็คือแตงกวา คำที่สี่ตัวอย่างวงมาให้แล้วก็คือ noodles แปลว่า แปลว่าอะไรครับ ก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง ต่อมาคำที่ห้า chicken chicken แปลว่าไก่ อาจจะเป็น fried chicken ก็ได้ ต่อมาเป็น pizza Pizza ก็คือพิซซ่า ต่อไปเป็นอะไรครับ ไหนลองดูสิ จากตัว S ไปถึงตัวไหน Soft อะไร Soft drink ต่อมาเป็น Rice ต่อมาเป็น Bread ขนมปังนะครับ ต่อมาเป็น Milk นมนะครับ ต่อมาเป็น Salad สลัดนะครับ แล้วตามด้วย Apple วงกลมทันไหม Apple ต่อมา Fish Fish แล้วต่อไปก็เป็น Hamburger จากนั้นก็เป็น Cake Cake ถัดไปคืออะไรครับ Ice cream Ice cream นะครับ หมดหรือยัง ยังไม่หมดนะครับ ต่อมาก็เป็น water นะครับ และสุดท้ายก็คือ egg แปลว่าไข่นั่นเองนะครับ ทั้งหมดเนี้ยเขาบอกว่า How many words are there in the snake? นี่มีคำถามด้วย How many words are there in the snake? มีคำศัพท์อยู่จำนวนเท่าไหร่ อยู่ที่ตัวงูอ่าที่ตัวงูมีคำศัพท์จำนวนเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ครับ ลองนับดูให้เวลานับ โอเค เฉลยเลยนะอ่ะมาดูครับ There are eighteen words in the snake นะครับ มีทั้งหมด สิบแปด คำที่อยู่ในตัวงู นักเรียนถูกต้องไหมครับทั้งหมดนี้ก็คือแบบฝึกหัดของเรานะครับ แล้วก็วันนี้เราเรียนเรื่องการจัดหมวดหมู่ไปเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็อยากให้นักเรียนฝึกทบทวนแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษบ่อยๆนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับ ระหว่างนี้ที่เราอยู่ที่บ้านนะครับคำไหนคำศัพท์ยังจำไม่ได้นักเรียนก็ท่องคำศัพท์ไปด้วยนะครับ ท่องบ่อยๆ ท่องเยอะๆ นักเรียนก็จะเก่งคำศัพท์ไปเองสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ครูก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนที่ยังไม่เข้ากลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์เป็นกลุ่มไลน์ของห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษชั้นป สาม ของโรงเรียนอนุบาลชัยภูมิเรานะครับ ก็ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนจอนี้นะครับ เพื่อเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ เพราะว่า คุณครูแต่ละท่านนะครับ ที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีครูครูเต้ยนะครับ มีครูเดฟแล้วก็ Teacher M นะครับสามท่านที่สอนภาษาอังกฤษป สาม เราเนี่ย ก็จะมีการสอนออนไลน์นะครับ ในทุกๆวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาประมาณโดยประมาณนะครับ ก็จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็จะสลับสลับกันไปสลับกันสอนไปก็จะเจอทั้งสาม teacher นะครับ ในการสอนภาษาอังกฤษนะครับ ถ้านักเรียนเข้ากลุ่มไลน์เนี่ย นักเรียนก็จะได้รับลิงก์เพื่อเข้าเรียนออนไลน์กับ teacher ทั้ง สาม ท่านนะครับ แล้วก็จะมีบางทีอาจจะมีใบงานนะครับ หรือว่าบางทีก็จะเป็นคลิปอย่างที่กำลังบันทึกอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือถ้านักเรียนที่เข้าเรียนออนไลน์ไม่ทัน ก็จะสามารถดูคลิปได้นะครับ ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เข้าเรียนออนไลน์นะครับ เพราะว่าเราก็จะได้พูดคุยโต้ตอบกัน นักเรียนมีคำถามก็จะได้ถามครูในเวลานั้นเลยนะครับ ส่วนในตอนนี้นักเรียนที่ดูคลิปอยู่นะครับ ก็ถ้ามีคำถามก็สามารถพิมพ์เข้ามาถามได้ในตรงแสดงความคิดเห็นหรือว่าจะพิมพ์เข้ามาในไลน์สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาในไลน์นี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถถามสอบถามคุณครูได้เหมือนเดิม เหมือนกับเราเรียนในห้องเรียนเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการเรียนวิชาภาษาอังกฤษในคาบนี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ